มึงเคยได้ยินเรื่องนี้ปะ
เรื่อง
เรื่องไอ้ทฤษฎีโควิดคิดไหมว่ามันจะเป็นคนมาคิดค้นตัดแต่งพันธุกรรมโรคหรือเปล่าอะไรเงี้ยอ๋อ
แต่เรื่องไอ้เรื่องโควิดเนี่ยคือกูเห็นในทวิตที่เขาพูดถึงว่าจริงๆแล้วแบบว่าคนแรกที่ติดอ่ะเป็นคนอเมริกามันพัฒนา
มันเป็นนักวิจัยปะ
นักวิจัยพัฒนาในนั้นและทีเนี้ยเหมือนอันตรายเกินก็เลยหยุดไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วเหมือนอู่ฮั่นก็เลยเอาไปทำต่อแต่เหมือน ประมาณว่าไอ้วิจัยสองที่เนี่ย มันสนับสนุนกันอยู่แล้วอะแต่พอเอาไอ้โควิดนี้มาสหรัฐคิดว่ามันอันตรายใช่ไหมมันก็เลยเลิกสนับสนุนไม่ให้ทำต่ออะไรอย่างนี้ไง แต่อีจีนก็คงแบบ อยากจะลองอยากจะแบบพัฒนาเพื่อไปไกลกว่าอเมริกาอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ทีนี้มันก็เสือกหลุดออกมาได้หลายแบบอาจจะติดตอนไป หาต้นตอแบบพวก ไปหาจากค้างคาวอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็ ติดจากในห้องแลบแล้วออกมา
หมายถึงว่าคิดค้นมาเพื่อจะเอามาเป็นโรคระบาดเลยเหรอ
ไม่กูคิดนะว่ามันน่าจะลองทดสอบการระบาดมากกว่าว่ามันระบาดได้มากแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือคิดค้นมาเป็นโรคระบาดเพราะว่า
เออ
เชื่อ
เออคิดค้นมาเพื่อลองทดสอบว่ากูว่าอย่างนั้นนะที่พวกแบบพวกนาซีพวกญี่ปุ่นช่วงสงครามโลกมันทดสอบทุกอย่างแบบเฉลยนั่นแหละกูคิดว่าประมาณนั้น
ก็เหมือน feel เหมือนแบบอยากจะคิดอาวุธชีวภาพนี้ปะใช่ไหมคือทดลองทำไปก่อนไม่ได้จะแบบจะปล่อยออกมาตอนนี้หรอก
แล้วก็อาจจะมีอาวุธนี้ขึ้นมาอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะกูจะเป็นเจ้าโลกเลย <laughs> เขาเรียกว่าอะไรแบบเหมือนแบบ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรวะเป็น
โอเคโอเค อ่ะก็เป็นครองโลก
หมายถึงอะไร
ชนะ
หมายถึงอะไร
แบบถ้ามันมีสงครามหรือมีอะไรอย่างเงี้ยมึงเหมือนตอนที่อเมริกาคิดค้นนิวเคลียร์ใช่ปะล่ะเออมันก็จะมี
ก็จะรอดอยู่ประเทศเดียวอย่างเงี้ย
เออก็คือเอาไปต่อสู้ได้แต่ว่าถ้ามันจะทำโรคระบาดมาเนี้ยมันต้องคิดค้นวัคซีนเผื่อเอาไว้ด้วยป้องกันไว้อยู่แล้วปะ
ก็อาวุธชีวภาพไงก็อย่างว่าก็คือก็มีคนบอกว่าแบบมันตั้งใจปล่อยหรือเปล่าแต่ว่าถ้าสมมติมันตั้งใจปล่อยมันก็ต้องแบบคิดวัคซีนที่มันแบบได้ผลแบบ100%ได้แล้วอย่างนี้ใช่ไหมก็น่าจะเป็นหลุดมามากกว่า
ใช่ ใช่
แต่มันก็คงไม่คิดว่ามันจะแบบกลายพันธุ์เร็วปะคือเหมือนมันก็ฉลาดอ่ะ
ไม่แต่เหมือนเขาก็รู้อยู่แล้วป่ะว่าถ้าเป็นพวกที่มันเนี่ยที่มันดัดแปลงพันธุกรรมเนี่ยแล้วมันจะแบบมันจะกลายพันธุ์เร็วอะเหมือนคนที่เขาแบบศึกษาทางนี้เขาก็รู้อยู่แล้วอะว่ามันจะแบบเนี่ยเป็นเงี้ย
อืม
กูว่ามันคิด กูว่าไอ้มันวัคซีนแรกๆเลยที่ออกมาคือจีนถูกปะ
จีน
ใช่ไหม
อืม
กูว่ามันก็คงอารมณ์ประมาณว่ามันออกจากจีนไปอ่ะแล้วมันระบาดไปแล้วใช่ไหมก็คงคิดว่าไม่ได้คิดถึงการกลายพันธุ์ขนาดนั้นอย่างเงี้ยเลยแล้ววัคซีนแรกๆคือวัคซีนที่มันคิดค้นไว้อยู่แล้วอ่ะแล้วก็เอามาฉีดใช่ปะสุดท้ายแล้วก็ใช้การไม่ได้เพราะว่า ก็มันกลายพันธุ์ไปไม่รู้กี่สาขากี่โรคกี่อะไรไป
หมายถึงว่าคนที่เขาศึกษาเรื่องเนี้ยเขารู้อยู่แล้วว่าถ้าสมมติมันมีการแบบเนี่ยดัดแปลงโรคพวกเนี้ยมันจะกลายพันธุ์เร็วอยู่แล้วอะ
อือหือ
แล้วทำไมอยู่ๆมันถึงแบบ
ไม่ได้ตั้งใจปล่อยไง ถ้าเป็นแบบเป็นไปได้เพราะว่าถ้ามันตั้งใจปล่อยมันก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าโลกมันกลายพันธุ์ได้เพราะว่าเนี่ยเห็นบางคนที่แบบขนาดไม่ได้เป็นคนแบบวิจัยด้านนี้โดยตรงยังรู้เลยว่าแบบ
อืมอืม
มันต้องกลายพันธุ์อยู่แล้วก็ถูก
แต่สหรัฐคือถ้าคิดตามที่ดูที่อ่านมาก็คือถ้าสหรัฐคิดว่าอันตรายเนี่ยจีนมันก็ไม่ควรจะไหมในเมื่อมันร่วมมือกันวิจัยถูกปะแล้วพอรู้อันตรายแล้วก็หยุดอะจีนคือแบบเป็นอะไรต้องวิจัยต่อแล้วสุดท้ายก็หลุดออกมาโลกก็ชิบหายกันไปหมด
จีนนะ เรียกสหรัฐแล้วดูแบบเป็นทางการมากปกติเรียกอเมริกา
เออมัน United States of America ใช่ไหมก็เป็นสาธารณรัฐแห่งอเมริกาอะไรอ่ะ เฉลยเฉลยเลย
มึงแค่สหรัฐอเมริกาไม่เฉยไม่ใช่หรอ
สหรัฐ สหรัฐ
อ๋อเหรอมันอ่าเหรอ
สหรัฐ
สหรัฐอเมริกา
มันคือสหรัฐเออ
ก็คือมีหลายรัฐเออก็สาธารณรัฐเนี่ยมาจากไหน
ก็ สาธารณรัฐกับสหรัฐมันก็จะชนกันไงมันก็เป็นสหรัฐอย่างเดียว
อ๋อสมาร์ทเหรออ๋ออเมริกานี่มีคำสมาร์ทด้วยเนี่ยอ๋อ
แต่ก็คนไทยตั้งสหรัฐคนอเมริกาไม่ได้ตั้งคำว่าสหรัฐ
เออใช่ใช่เออว่ะกูลืมไปเลยว่าจริงๆแล้วสหรัฐอเมริกาคือภาษาไทย
เป็นคำไทย
ใช่
แต่ว่าคำมันก็คือมันใช้แบบ United States ประเทศอื่นเขาก็ไม่ใช้ United States ไงใช่ไหมมันก็เลยแบบมันก็เลยใช้เป็นคำว่าแบบสหรัฐเนี่ย
อ่าใช่ใช่ มันก็เลยต้องมีคำเฉพาะให้
มันก็ เออ เหมือนก็ตั้งตามชื่อที่มันตั้งมาด้วยไง
อืมอืมอืมเอาออกจากโควิดไปนิดนึงละ
ใช่
ก็เป็นความรู้เพิ่มเติมไป
อย่าง อ่ะกลับมาที่โควิดดิ
เออ
อะไรนะมึง
กูอยากรู้ว่า
อ๋อ
เชื้อมันที่เขาบอกว่าเชื้อคือค้างคาวใช่ไหมมันจะเป็นค้างเฉพาะค้างคาวเหรอวะ
ค้างอีค้างคาวมันก็เป็นสัตว์ประเภทที่แบบไม่เหมือนใครอยู่แล้วปะมันไม่ใช่เหมือนแบบอย่างโรคระบาดในนกเนี้ยนกมันก็แบบมีนกหลายแบบแต่อีค้างคาวมันก็เป็นตัวที่แบบไม่ได้เข้าพวกกับใครอยู่แล้ว
ค้างคาวมันมีหลายพันธุ์บอกว่าวะแต่ค้างคาวมันก็วิถีชีวิตมันก็แปลกไม่เหมือนปกติทั่วไปอะเนาะมันก็เลยอาจจะ
แต่ ตอนแรกเขาบอกว่าโควิดมันเริ่มจากค้างคาวใช่ไหมไวรัสค้างคาวใช่ไหม
เออเหมือนตอนแรกเลยมันบอกว่าแบบกินค้างคาวเนี่ย
ใช่ใช่
ใช่ไหมตอนแรก
อ๋อ
ใช่
เลยที่มันแบบออกมา
แรกๆคือคนจีนกินค้างคาวแต่คือมันก็ไม่น่าจะเปล่าวะ
อืม ไม่น่าจะอะไร
ค้างคาวคือ ถ้ากินค้างคาวคือพูดถึงคำว่ากินค้างคาวมึงมันให้อารมณ์ประมาณว่าแม่งติดกันเพราะว่ามึงกินค้างคาวอ่ะเข้าใจปะมันไม่มันก็จะไปแบบขัดแย้งกับการที่เอาตัวอย่างหรือน้ำลายหรืออะไรเงี้ยเก็บตัวอย่างจากค้างคาวมาวิจัยอ่ะมันพูดเหมือนประมาณว่าถ้ากินค้างคาวก็คือใครกินค้างคาวก็เป็นอ่ะมึงเข้าใจปะก็เลยแบบว่าเฮ้ยมันดูขัดขัดยังไงไม่รู้กูเลยคิดว่าไอ้ค้างคาวเขาคงเอาตัวอย่างมานั่นแหละแล้วก็อาจจะตัดต่อดัดแปลงหรือเอาแมลงอย่างอื่นมาผสมด้วยแล้วก็สร้างเป็นพาหะขึ้นมา
เขาเอาแมลงมาผสมไหมวะ
เห็นว่ามีแมลงอย่างอื่นเอามาผสมด้วยกูว่าเอาคงเอาน้ำลายค้างคาวหรือเอาแมลงแปลก
ก็คงเอาแบบเชื้อในตัวสัตว์อะไรอย่างเงี้ยมาทดลองผสมกันนู่นนั่นนี่อย่างงี้ป่ะ
อืมใช่กูว่าเป็นไปได้
ก็เออก็น่าจะเป็นอย่างนั้น
หมายถึงว่า
เพราะ
อันนี้กรณีที่มันตัดแต่งพันธุกรรม ไวรัสเอาใช่ไหม
ใช่ใช่กูกำลังคิดว่าค้างคาวมันสามารถทำให้เป็นโรคอย่างอื่นได้ไหมไข้เลือดออกมาลาเรียอะไรอย่างเงี้ยเป็นปะหรืออันนั้นมันเป็นยุงปะกู
ฮะ
มาอยู่
อยากรู้ว่าไอตัวค้างคาวอ่ะมันสามารถทำให้แบบมนุษย์เป็นโรคอะไรได้บ้าง
เป็นพาหะธรรมชาติของจุลชีพก่อโรคหลายชนิดเช่นโรคพิษสุนัขบ้าและไวรัสโคโรนา
หมายถึง
หมายถึงค้างคาวเป็นพาหะโรคพิษสุนัขบ้ากับโควิดนี่แหละค้างคาวพาหะ
กูชอบความแบบพูดไปด้วยแล้ว research ไปด้วยมากของความแบบพร้อมใจแล้วอยู่ๆก็เงียบแล้วก็แบบอยู่ๆก็พุ่งขึ้นมาพร้อมกันว่าเนี่ยกูหามาละกูเจอแล้ว
เรา ก็แบบ
ค้างคาวนำโรคอะไรมาสู่มนุษย์แล้วบ้างนะคะ
กูต้อง research ไปด้วย
The Standard คุณรู้หรือไม่ว่าค้างคาวเป็นพาหะนำโรคมากมายพอๆกับหนูอีโบลาก็ค้างคาวเหรอ
อ๋อเออเออใช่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 เนี่ยแหละนี่แหละกูรู้สึกว่ามันจะมีโรคโรคหนึ่งที่มาจากค้างคาว
โรคสมองอักเสบ ซาก็ค้างคาวเมอร์ก็ค้างคาว
อีกค้างคาวนี่โรคเยอะชิบหาย
อ๋อมันก็เลยทดลอง
มึงแต่แบบ
ถ้าสมมติมันทดลองมันก็เลยเอาค้างคาวมาทดลองว่ามันมีโรคเยอะ
เพราะว่าถ้าแบบสมมุติว่ามีโรคระบาดอุบัติใหม่ค้างคาวอย่างเงี้ยคือค้างคาวก็คือแบบตัวที่แบบโดนตลอด <laughs> เพราะมึงแบบสูงมาก
โห มึงแล้วโรคอื่นอ่ะแบบยอดผู้เสียชีวิตแบบ398 774 858มากสุดคืออีโบลา13,000และอีโคโรนานี่ตอนนี้มันเป็นล้านแล้วกี่ล้านแล้วเนี่ย
โอเค
คือแบบคนละเลเวลเลยเออ
number one มาก เป็นมักเน่ที่มาแรงของยุคนี้
มึงเป็นไปได้ไหมว่าแบบพอค้างคาวมันอาศัยอยู่ในถ้ำอะแล้วในถ้ำคือมันก็ต้องชอบอยู่แบบลึกๆแต่ว่า มันจะอยู่ปากถ้ำ
เอ๊ะเสียงแมวกูสะท้อนเข้าไปใน
ขำ
อ่ะมึงอยู่ในถ้ำแล้วไงต่อกูพูดต่อ
ไม่แค่คิดว่าแบบเออมันอยู่ในถ้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ
ถ้ำมันโรคเยอะเงี้ย
เออในถ้ำอาจมันมีทั้งความชื้นถูกปะน้ำอะไรพวกเนี้ยแล้วกูคิดว่า
ก็เหมือนเออเหมือนหนังเรื่องอะไรที่แบบอีตัวที่แบบเหมือนค้างคาวแต่ไม่ใช่ค้างคาวออกมาจากถ้ำอ่ะ
อีกอย่างกูว่าเราก็ยังสำรวจถ้ำ ทั้งหมด ยังไม่ครบหรืออะไรด้วยอ่ะเพราะว่ากูว่าข้างในมันอาจจะมีโรคหรือมีแบบเชื้อโรคอะไรเยอะแล้วค้างคาวมันชอบอยู่ในที่มืดใช่ไหม มันอาจจะเข้าไปในลึก
ทะลุลงไปใต้บาดาล
เออไซไฟไปเลยจ้ะ
ใต้พิภพ
เข้าไปแล้วคือแบบโลกเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนจริงๆแล้วค้างคาวจริงๆอยู่ในยุคตั้งแต่หมื่นปีที่แล้วแต่เวลาข้างในถ้ำ
เฮียเหมือนเรื่องนั้นเลย
มันช้า
เรื่องอะไรนะ
ชื่อเรื่อง
เรื่องที่เวลาเรื่องที่เวลาในทำช้ามาก
อะไรทำแท็บ ทำแท็บเปล่าวะ
เออมั้ง
ใช่ไหมเออน่าจะอะไรสักอย่างนี่แหละ
ตอนนั้นก็ช้าเกินแล้วข้างนอกแม่งหมุนแม่งอย่างกับลูกข่าง
เออข้างในคือแบบมันมีข้างในอีกชั้นอีกเนี่ย
ไม่เคยดูอ่ะ
มึงลองไปดูรู้สึกแบบพอดูจบรู้สึกแบบ mind blowing มากหัวระเบิด
มีในนี่ปะ
กูดูใน Netflix อะ
ใช่ใช่ใช่
มีใช่ปะ มันมีหนังเรื่องหนึ่งเว้ยที่มันทำเหมือนโควิดอะแต่ว่ามันทำนานแล้วนะตั้งแต่ปีอะไรเนี่ย Contagion เคยดูปะ
เออไม่เคยดู
คือแต่อันเนี้ยมันทำนานละก่อนโควิดระบาดนานอยู่แต่ว่ามันโคตรเหมือนโควิดเลยคือเริ่มจากค้างคาวเริ่มจากเมืองจีนแล้วก็เหมือนกับว่าระบาดผ่านผู้นำประเทศไม่เชิงผู้นำประเทศเหมือนแบบมีประชุมเลยไม่รู้ที่แบบคนทั่วโลกส่งตัวแทนมาแล้วก็คือระบาดระหว่างที่แบบกินข้าวกันเพราะว่าคนที่ติดเชื้อเป็นพ่อครัวอะไรเงี้ยแล้วก็หลังจากนั้น
อ่ะ
เรื่องอะไรนะ
ก็คือแบบ Contagion อ่านถูกป่าวะ Contagion Con แล้วก็ TA แล้วก็ Gion Gion แล้วหลังจากนั้นก็คือระบาดไปทั่วโลกจนแบบเหมือนพอยับยั้งแบบเหมือนควบคุมได้อะก็กลับไปหาค้างคาวแบบกล้องก็ซูมไปที่ค้างคาวแล้วค้างคาวก็ไปเกาะบนคานแล้วก็ขี้ลงมาบนหมูแล้วคนก็เอาหมูไปทำต่อ <laughs> อะไรเงี้ยเหมือนแบบวนลูปอะไม่จบสักทีอะแต่มันเหมือนโควิดมากคือการระบาดการอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างก่อนหน้านั้นที่มันมีซาร์มีอะไรไข้หวัดนกมี
อืม
H1N1 อะไรเงี้ยก็ไม่เคยเห็นภาพประมาณนี้นะประมาณที่แบบมีโรงพยาบาลสนามระบาดเป็นวงกว้างไม่เคยอ่ะ
อืม ถ้ารุนแรงแบบนั้นก็ต้องพวกแบบกาฬโรคอะไรพวกนู้นเลยปะเอออีพวกโรคใหม่ๆหลังๆนี่ไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้นอะ
เออ ไม่น่าจะเกิดทันเนาะ
อย่างอะไรนะ
เออ เกิดไม่ทันว่ะ
อะไรนะไข้หวัดนกไข้หวัดหมู
ไข้หวัดนกมันก็มาจากนกเฉยๆมันไม่ได้ติดคนสู่คนไงอันนี้มันติดคนสู่คน
ใช่ ใช่
ถ้ามันนกแดกไก่ทอดก็จบละ
หรืออย่างซาเนี่ยมันก็มาจากจีนปะตอนแรกอะคือมันมีช่วงหนึ่งที่แบบดังมากเลยนะเรื่องซา
ใช่ใช่คือแบบกลัวไปเลยอะซามันเป็นเหมือนไข้หวัดเหมือนกันปะ
จำไม่ได้มันเด็กมากเลยตอนนั้นอะ
เออมันเด็กมาก
เราประมาณประถมอะถ้าจำไม่ผิดกูนึกว่ามันมาจากผงขาวๆ
ฮะ
แล้วก็
อันนั้นมันแป้งหรือเปล่าผงขาวอะ
ถุงขาว
กูนึกว่าแบบว่าหรือกูอาจจะตูมากไปก็ไม่รู้แบบบางคนบอกว่ามันจะมีข่าวอาจจะเป็นส่งต่อมาอะไรเงี้ยว่าให้ระวังแบบถ้าเป็นผงมาจากผงขาวๆอะไรเงี้ย
อ๋อที่เป็นจดหมายป่ะแล้วก็มีเชื้อโรคติดมากับ
อ๋
เออ
จดหมายส่งมาทางใช่ใช่อันนี้ใช่
อ เฮ้ยไม่เคยได้ยินเรื่องเนี้ย
อ้าวมึงว่าเคยได้ยินได้ไงมันเกิดคนละยุคกับพวกกูเหรอ
เออ
โรคทางเดินหายใจเฉียบพลันรุนแรงหรือซาร์อ๋อมีคนติดเชื้อ8,000เองมั้งที่จีน
คือ8,000ตอนเนี้ยมึงใช้คำว่าเอง8,000
ก็มึงเทียบกับโควิด
ไม่ที่จีน มันติดแค่ที่จีนถูกปะ
ใช่ซามีคนเป็นที่จีนแค่8,000มึงที่ไทยทุกวันนี้เกินวันละ8,000แล้วนะโควิดมัน
ไม่ได้ออกมาระบาด
อืม
ก็ต้องใช้คำว่าเองไหม
แต่มันไม่ควรใช้คำว่าเอง
คือเหมือนว่า ประเทศอื่นก็ไม่มีปะซาเนี่ยแต่คนเขาก็ระวัง
จะบอกว่าตั้งแต่เกิดมาก็ได้ยินพวกโรคระบาดอะไรพวกเนี้ยส่วนใหญ่มาจากจีนหมดเลยว่ะถ้าเราแบบไล่ๆไทม์ไลน์กลับไปตั้งแต่เราเกิดอ่ะ20 กว่าปีเนี่ย
ก็จริงอะไรก็ตามหูดับตับไหม้ไข้หวัดนก
หู หูดับตับไหม เฮ้ยแต่โรค เดี๋ยวนะเอาลอง list แบบ track back เท่าที่จำได้ก็จะมีเนี่ยซาไข้หวัดนก จบละ <laughs> ไม่ใช่ <laughs> อีโบลา
มึงเข้า
อีโบลานี่ไวรัสปะวะหรือว่าพายุ
ไวรัสไม่ใช่เหรอวะ
เด้อ
มันมีช่วงหนึ่งอีโบลากับซาร์เนี่ยมันจะมาพร้อมๆกันมันเป็นเหมือนไข้เลือดออกอะมึงมันมาจากค้างคาวมันเป็นเชื้อไวรัสชนิดเฉียบพลันรุนแรงมันระบาดช่วงนู่น 2519 อ๋อส่วนมากมันอยู่ทางแอฟริกามึง
อุ้ยยังไม่เกิดเลย
เพราะว่าส่วนมากคือแอฟริการะบบสาธารณสุขมันไม่ค่อยดีใช่ปะล่ะมันก็เลยแบบว่ามีพวกโรคนี้เยอะแล้วมันก็ป้องกันยากไงส่วนมากมันเริ่มติดเชื้อมาจากค้างคาวแล้วก็ไปลิงอย่างแอฟริกาเขาก็แบบอาจจะเป็นชนเผ่าอยู่ในป่าอะไรเงี้ยมันก็เลยแพร่ระบาด
อืม แต่ว่าอาการไม่เหมือนโควิดค่ะ
มันก็มีแบบคล้ายๆนะมึงอาจจะแบบเป็นไข้เนี่ยเป็นไข้อ่อนเพลียปวดกล้ามเนื้อปวดศีรษะมีท้องเสียมีผื่นไตและตับทำงานบกพร่องแล้วก็การตกเลือดภายในก็จะทำให้ตายได้
อืม
กูว่าไอ้ค้างคาวเนี่ยมันทำให้โรคแต่ละชนิดคล้ายๆกันเปล่าวะกูมีความรู้สึกว่ามันคล้ายกันเกือบหมดเลยนะอย่างอีโบลาอย่างเงี้ยลักษณะก็มีความคล้ายโควิดมากเลย
ใช่ คือจริงๆอ่ะที่เราไล่มา มันเหมือนทุกอย่างอ่ะมารวมกันเป็นโควิด
เออ
คือครบเลยอ่ะ <laughs> ไม่ว่าจะไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่อะไรนั่น แล้วก็อีโบลาอะไรพวกเนี้ยที่มันต่อคนสู่คนอ่ะอาการมันแบบรวมๆแล้วคือฉันคือโควิดที่แบบ
อืม
เก่งขึ้นอะไรเงี้ย
มีโรคเมอร์สด้วย
อ้าเมอร์ส
โรคเมอร์สก็เคยได้ยิน
ใช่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 
มันเป็นอาการที่คล้ายกันทั้งหมดเลยที่เกี่ยวกับเรื่องทางเดินหายใจแทบทั้งนั้นปอดอักเสบก็ไวโคโรนา
อืม แล้วก็
ซาก็เกี่ยวกับทางเดินหายใจเหมือนกัน
โควิดนี่มีท้องเสียด้วยปะ
มี
มีดิ
มี
อ๋องั้นแสดงว่าจริงๆแล้วต้นตอมันก็เป็นพวกค้างคาว
เป็นไปได้ไหมถ้าเขาเอาทุกโรคที่มีมาก่อนหน้ามันต้องเก็บเชื้อพวกนี้มาถูกปะอีโบลาซาเมอร์อย่างเงี้ยเอามารวมกันแล้วก็เอามาตัดต่อมาผสมกันให้หมดเนี่ยแล้วก็เอาอาจจะเอาอย่างอื่นมาผสมอีกเลยทำให้เกิดเป็นโคโรนาไวรัสมันก็เลยรุนแรงขึ้นอ่ะเป็นไปได้ไหม
ก็เหมือนแบบเอาจุดเด่นมาใช่ปะ
มันก็ไม่จุดเด่นนะมันก็รวมหมดทุกอย่าง ก็เป็นโรคทางเดินหายใจ
มันลงที่ปอดปะมันเลยทำให้แย่ลงแต่อย่างซาหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้กูไม่มั่นใจว่า
ซาก็ปอดบวมปอดอักเสบเหมือนกัน
พวกนี้ ก็คือเหมือนกันหมดเลยใช่ไหมที่มันเกี่ยวกับ
แค่มันระบาดเพราะว่ามันที่มันแบบร้ายแรงมันน่าจะอยู่ที่ความแบบความระบาดง่ายระบาดยากมากกว่าโควิดเนี่ยจริงๆอาการมันอ่านดูมันน่าจะแบบไม่เท่าซาไม่เท่าอะไรพวกนี้ด้วยซ้ำนะแต่มันระบาดง่ายใช่เพราะซาคือเหมือนแบบส่วนใหญ่เป็นแป๊บเดียวก็แบบปอดอักเสบเลยอย่างเงี้ยคนที่เป็น
อาจจะรุนแรงกว่าโควิดด้วยซ้ำเพียงแค่ว่ามันระบาดยากกว่าติดเชื้อได้ยากกว่า
แล้วมีอะไรอีกวะที่จำได้มี จำได้มีแค่นี้อะตั้งแต่เกิดมา
ก็มีแค่นี้ที่มันที่
แค่นี้แหละ
ที่ดังๆเออ
กูเห็นเมื่อกี้นะที่มันเอามารวมกันจากค้างคาว
ก็คือทุกอย่างก็มาจากน้องค้างคาว
น้องคะน้องข่าวค่ะ
น้องข้าว <laughs> น้องข้าวเหมือนวัวเลยอะ
ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> เดี๋ยว
น้องข่าว
อ้าวแล้วที่เราบอกว่าทฤษฎีที่บอกว่าจริงๆแล้วมีคนคิดค้นตัดแต่งอะก็เอาไปโบยให้ค้างคาวเนี่ยเหรอ
อีค้างคาว
ค้างคาวมึงแหละอะไรเงี้ย
ไม่ก็ตัดมาจากค้างคาวไง
เอาตัด เอาเก็บตัวอย่างจากค้างคาวมาไง
อ๋อ
ก็เอาเชื้อมาจากค้างคาวไงก็คือเขาสืบหาจนรู้แล้วว่าเชื้อมาจากค้างคาวเพียงแต่ว่าตอนแรกอะเหมือนพูดกันว่าแค่แบบแดกค้างคาวแล้วติดอย่างเงี้ยแต่ความจริงคือแบบพอดูจากลักษณะโรคแล้วไม่น่าจะใช่น่าจะเป็นการแบบตัดแต่งมาเนี่ย
อืม
อืมแต่กูว่าการแดกแล้วติดกูว่าไม่น่าใช่นะเพราะว่า คงไม่มีใครแดกสดๆปะค้างคาวอ่ะถ้ามันไปผ่านความร้อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าจะไม่มีอะไรเหลือแล้วนะเว้นแต่แบบไปเผลอกินน้ำลายมันหรือกินอึมันอะไรเงี้ยลักษณะทางกายภาพมันดูไม่น่ากินสดไงมึงอย่าง
อืม
แปลกนะอย่าง
น้อยก็ต้องเอาแบบขนออกปะ
มึงเคยกินสมองลิงไหมล่ะ
ไม่เคย ทำไมมึงต้องไปเปรียบสมองลิงเนี่ย
ไม่ก็สมองลิงคือเขาก็แบบเอาลิงตัวมาใช่ไหมแล้วเขาก็เปิดสมองแล้วกินสด
เออแล้วก็มีตัวลิงแล้วก็แบบสมอง
จริงเหรอ
อืม
ตรงๆอยู่อย่างนั้นเลย
ใช่
หรอ
มึงลอง search ดูดิเมนูสมองลิงอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าสมองมันไอ้นี่ไงมันนิ่งๆอยู่แล้วใช่ไหมล่ะเขาก็คงกินไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
เชื้อซามันก็คือเชื้อโคโรนาเหมือนกัน
จริง
นะแล้วทำไม เดี๋ยวนะใครตั้งชื่อก่อนวะคน แรกๆอะโคโรนาไวรัสเนี่ยทำไมมันถึงไม่ใช่ซาร์ไม่ใช่เมอร์สไม่ใช่อะไรที่ผ่านมา
อะไร ไม่ก็ไอชื่อซาชื่อเมอร์อะไรเนี่ยเป็นตัวย่อหมดเลย
ก็โควิดก็ย่อไม่ใช่เหรอ
แบบ
ใช่โควิดก็ย่อ
ก็นั่นแหละ
ชื่อไวรัสมันคือโคโรนาไง
คือมึงจะถามประมาณว่าทำไม
ก็กูถาม
ลักษณะอาการมันคล้ายๆกันทำไมไม่ไปใช้ชื่อเดิมอย่างเงี้ยเหรอ
เออเออเออทำไมกูถามไม่รู้เรื่อง
ทำไม ไม่เป็นแบบเดิมทำไมแบบ
ก็แสดงว่าเชื้อมันเป็นคนละตัวไงเขาก็เลยใช้
แล้วทำไมมันถึงชื่อโคโรนาวะกำลัง search ดูอยู่ แบบ
ถ้าความ ก็คือต้อง research นะคะ
นี่โคโรนาไวรัสเป็น large family of virus ที่ทำให้เป็นหวัด
อ๋อมันก็คืออันเดียวกันนั่นแหละ
ชื่อโคโรนามันคือชื่อกลุ่มไวรัส
อ่า
ชนิดนี้แล้วมันก็แยกออกไปอีกโรคนี้เกิดที่นี่โรคนี้อาการเป็นอย่างนี้ก็เลยตั้งชื่อไม่เหมือนกันอะไรเป็นวงใหญ่โคโรนาไวรัสเป็นไวรัสที่อยู่วงใหญ่ที่สุดในบรรดาไวรัสทั้งหมดนะคะก็คือเป็นแม่ไวของไวรัสทั้งปวง
อ่า เออ อ่า
อ๋อเหมือนเป็นกลุ่มแล้วถึงค่อยแยกย่อยสาขาออกไป
นั่นเอง
อืมใช่
เราจะได้ฉีดวัคซีนก่อนมันจะกลายพันธุ์จนแบบตายกันทั้งประเทศไหม
เราต้องกลายพันธุ์ก่อน
กูว่าเดี๋ยวก็จะมีเชื้อที่กลายพันธุ์เป็นสาขาไทยถูกไหมคือตอนเนี้ยมันมีกี่สายพันธุ์แล้ววะมึงมันมีสี่สายพันธุ์ที่ระบาดแต่ว่า
สายพันธุ์อันตราย
มีสายพันธุ์ใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกหกสาย
อัลฟาเบต้าแกมมาเดลต้าเอปซิลอนเซ
มึงแล้วแบบสายพันธุ์อินเดียมันมีสองสายเลยเหรอทั้งเดลต้าแคปป้า
แคปปา เราแบบไม่มีสายพันธุ์จีนเหรอคะมาจากจีน
เออว่ะ
แต่สายพันธุ์ไทยนี่น่าสนใจนะ
แกมมาอัลฟาเดลต้าเบต้า
เพราะว่าเหมือน
กูว่ามันเป็นไปได้เว้ยสายพันธุ์ไทยอะ
เออเพราะว่าไทยมันตอนนี้มันรับหมดแล้วใช่ป่ะแล้วถ้ามันแบบรวมตัวกันแล้วแบบพัฒนาได้
เนี่ย
ตอนนี้มันมีเดลต้าพลัสที่หลบภูมิคุ้มกันได้ใช่ป่ะล่ะ
ทั้งโลกตอนนี้194 ล้านคนแล้วนะคะติดโควิด
ที่หายอ่ะ
ที่หายมันไม่ขึ้นข้อมูลอะ
แล้วที่ตาย
ที่หายมันไปขีดแบบตายไป4.16 ล้าน
อืม
กูว่ามันแบบ ลดเป็นการแบบลดประชากรจริงๆเหมือนแบบประชากรโลกไม่ถึงจุดพีคแล้วอะถึงจะเป็นที่คนสร้างเกิดขึ้นมาเองแต่มันก็ถึงเวลาที่ต้องแบบ
อืม แต่มันก็ไม่ได้เป็นเพราะ natural selection ไง
ไม่กูว่าแบบกูรู้สึกว่าแบบ ถึงจะเป็นคนทำแต่มันก็เป็น natural selection อย่างหนึ่งคือแบบเป็นคนของการกระทำของคนเองอะ
อ๋อเออใช่
ถึงแม้ว่าคนที่แบบรับเคราะห์อาจจะไม่ได้แบบเกี่ยวอะไรด้วยแต่มันก็คือการกระทำของแบบคน
อืมมันก็ถูก
โอ้194 ล้านมึงถ้าแบบ มันเยอะกว่าทุกโรคระบาดที่เคยมีมาเลยปะ
อืม
แรกๆนี่คือเรื่องโรคหาใช่ป่ะถูกป่ะ กาฬโรคอ่ะ
อืม การละโรค
อันนั้นคือทั่วชิบหาย
การละโรคมันติดกันเท่าไหร่
กาฬโรคนี่คือแบบ แต่คือมันเป็นพร้อมกันทั่วโลกถูกป่ะกาฬโรค
ไม่พร้อมป่ะ
มันเป็นทั่วโลกเลยเหรอ
อืม
ยุโรปเฉยๆปะ
ไทยเราก็เป็นไงเราถึงได้ชื่อว่าโรคหา
ไม่ก็คือเราเป็นตอนพร้อมเขาเลยเหรอ
อันนี้ไม่มั่นใจว่ะ
เขาน่าจะเป็นก่อนป่ะ
การโรคในแผ่นดินยุโรปเป็นการระบาดที่สองในประวัติศาสตร์มนุษยชาติคาดว่ามีจุดกำเนิดในจีนหรือเอเชียกลางและแพร่มาตามที่ทำไมทุกโรคไปเอามาจากจีนเลย
น่ะ
อืมมันมีหลายช่วงนี่หลายยุคนี่
ใช่ อันนี้ที่ยุโรปที่แบบดังๆที่ยุโรปที่เป็นครั้งที่สองของการระบาดการโรคอ๋ออันนั้นตายไป100 ล้านจ้ะ เพราะว่าเนี่ยมันไม่ได้เขียนจำนวนคนตายมันเขียนแค่ว่าลดประชากรโลกจาก450ล้านคนเหลือ350ถึง375ล้านคน
ถ้าสมัยนั้นถือว่าเยอะอยู่นะเยอะมาก
คือเยอะกว่าตอนนี้แล้วประชากรยังไม่ได้เยอะเท่าตอนนี้
เออ
ใช่ใช่ถือว่าเยอะมากอาการก็คือ
มีหลายอาการมันมีการโรคเลือดการโรคปอดการโรคต่อมน้ำเหลือง
ก็คือของไทยเราก็น่าจะเป็นต่อมน้ำเหลืองนั่นแหละกูว่า
ก็ของยุโรปก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งป่ะแล้วของเอเชียก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่ง
ก็เป็นไม่ได้เพราะว่ามันมีบอกด้วยว่ามาจากอินเดียก็มี
แล้วตอนนั้น มันซาไปได้ไงวะมันหายไปได้ไงตอนนั้นแบบเทคโนโลยีมันยังไม่ได้ดีขนาดนี้ด้วยแล้วทำไมตอนนี้ไม่มีคนเป็นแล้ววะหรือจริงๆแล้วเนี่ยคนเรามันก็กลายพันธุ์ให้สามารถอยู่กับโรคพวกเนี้ยได้
ส่วนใหญ่ก็คิดวิธีรักษาคิดวัคซีนอะไรอย่างงี้ป่ะไม่ใช่กลายพันธุ์ไป การโรคคือติดจากหมัดหรือไม่ก็ต้องสัมผัสเนื้อเยื่อหรือของเหลวของคนที่มีเชื้อโดยตรงมันไม่ได้ติดง่ายแบบทางอากาศเหมือน
เหมือนแต่
ก็คือ ถ้าไม่ไปแตะไม่ไปจับก็ไม่เป็นไร
อืม
นี่ไงก็มียารักษา แต่ก็มีการโรคปอดด้วย การป้องกัน ปัจจุบันยังไม่มีวัคซีน แต่ว่า ก็สามารถป้องกันการติดเชื้อได้การใช้ยาปฏิชีวนะ อ๋อคือเมื่อก่อนมันไม่มียาปฏิชีวนะ
อืม งั้นแสดงว่า ไวรัสนี้มันก็อาจจะตัดต่อได้ หรืออาจจะเกิดจากค้างคาวแต่มันก็ทำให้ล้างโลกได้ระดับหนึ่งนะ
นี่ไงทฤษฎีสมคบคิด COVID-19 อาจเกิดจากเชื้อไวรัสที่หลุดออกมาจากห้องทดลองของจีนอาจเป็นอาวุธชีวภาพที่มนุษย์สร้างขึ้น
อ่าโอเค อาจจะเป็นไปได้
เออทุกอย่างที่พูดมาคือมันอาจจะเป็นไปได้ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าตรงไหนมันจริงแท้ยังไงเพราะว่ายังไม่มีอะไรมารับรองได้ถูกปะล่ะ
จบเลย
ก็เลย
อืม
เราก็คือแค่คาดการณ์ไว้ว่าเออมันอาจจะเป็นแบบนี้อาจจะเป็นแบบนั้นแต่เรายังไม่สามารถ รับรองหรืออะไรได้ว่ามันจริงแค่ไหน มันคือการคาดเดาล้วน
ใช่ เห็นด้วยอย่างยิ่ง <laughs> โอเคกูพอละ อันนี้พอละ
ๆเฮ้ยขอแค่นี้
เออ
บาย